สวัสดีครับ เข้าสู่โหมดของ พรีเมียร์ลีก ที่ผ่านมาเนี่ย เกมแรก liverpool ออกสตาร์ทด้วยการเก็บสามแต้มได้แต่ทีนี้ ผมได้ไปทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่จะพูดถึง ภาพรวมๆเกมแรกไปถึงเกมที่สิบเอ็ด ทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ที่ถูกประเมินไว้ว่าจะเป็นสามทีมก็คือ liverpool อาร์เซนอล แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยนะครับ จะ ได้มาเจอกันอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเกม นั่นน่ะก็คือถือว่าเป็นมินิลีกแล้วก็ ทีมไหนเนี่ยจะทำแต้มหล่นมากกว่ากันหรือจะทำแต้มหล่นเร็วที่สุด ตอนนี้เนี่ยทุกทีมออกสตาร์ทหนึ่งเกมเท่ากัน โดยมีผลงาน ชัยชนะทั้งสามทีมเลยนะครับ มีทีมที่ชนะน้อยสุดก็คืออาร์เซนอล liverpool เนี่ยชนะด้วยผลต่าง สองสกอร์ ทีมที่ขึ้นนำจากฝูงตอนนี้ก็คือแมนซิตี้แล้วก็ในโปรแกรมสิบเอ็ดเกมแมนซิตี้ถือว่ามีโปรแกรมอ่อนที่สุดนะครับ นี่คือเกมที่สองนะครับซึ่งในเกมที่สองเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยครับจะเปิดบ้านรับ การมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแมนซิตี้เนี่ย รับสเปอร์นะครับก็คือในเดือนสิงหาเนี่ยโปรแกรมของแมนซิตี้ไม่ถือว่าง่ายนักนะครับเพราะว่าหลังจากรับสเปอร์เสร็จก็จะเจอทีม ไบรตันนะครับแต่ ก็ไม่น่าจะยากนะครับไบรตันตอนนี้เนี่ยดูเหมือนไม่ดีเท่าที่ผ่านมานะครับก็จะเยือนไบรตันนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยในนัดหน้าเนี่ยจะมาเจอกับ liverpool แล้วภายในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับโปรแกรมแซบเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูว่า liverpool จะไปเล่นโดยไปเยือนนิวคาสเซิลเนี่ย ผมมองว่า เกมนี้ดราม่าแน่เดือดแน่นะครับเพราะกรณีของอีซักนะครับอ่ะเกมนี้มันเตะวันจันทร์ด้วย ถือว่าแยกไปเตะเลยแล้วก็โอ้โหต้องนอนดึกแล้ว ออกสตาร์ทสองเกมแรกเนี่ยนอนตีสองทั้งสองเกมเลยนะครับ โดยผู้ตัดสินเนี่ยไป Simon Hooper แล้วก็ วี อาร์ เนี่ยกำกับโดย John Brook ผมมักจะให้จับตาดูการตัดสินของกรรมการแล้วก็ทีมของ วี อาร์ นะครับ มักจะมีอะไรให้เห็นอยู่ด้วยนะครับ ผลงานของฮูเปอร์เนี่ยที่กำกับเกมในสนามในเกมที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหปะทะกัน เป็นเกมที่แอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ เจอกันโอ้โหเกมติดดาบด้วยนะครับ ฮูเปอร์ก็ปล่อยให้เล่นนะครับผมกลัวเหลือเกินว่าไอ้เกมที่ liverpool เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นเกมที่ติดดาบเหมือนกันนะครับ liverpool เล่นเป็นหนึ่งเกมเนี่ยนะครับก็ เก็บสามแต้มได้ดังนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลซึ่งเป็นเจ้าบ้านในเกมนี้เนี่ยออกสตาร์ทโดยการยิงประตูไม่ได้เลยแม้ว่าตัวผู้เล่นมากกว่าทีมแอสตันวิลล่านะครับ ก็เก็บได้แค่ผลเสมอนะครับดังนั้นเนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยก็เลยไปอยู่อันดับสิบสามนะครับ โดยมีแค่หนึ่งแต้มนะครับส่วน liverpool เองนะครับ มีชัยชนะเขาเก็บได้สามแต้มนะครับ แล้วก็ส่วนต่างลูกได้เสียเนี่ยก็บวกอยู่สองลูกในตารางเนี่ย liverpool เนี่ยอยู่อันดับสี่นะครับตอนนี้นะครับ ผลงาน head to head เจอกันห้าเกมนะครับ ในนั้นเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยแพ้ให้หนึ่งเกมนะครับในเกมนัดชิง คาราบาวครับนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูสองวันที่สิบหกมีนานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยครับ liverpool เนี่ยก็ชนะ สองศูนย์ นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ในปีนี้แหละนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็เสมอกัน สามสาม นะครับ วันที่ ห้าธันวาสองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ ในปีเดียวกันสองพันยี่สิบสี่นะครับวันที่สองมกราเนี่ยนะครับ liverpool อยู่ชนะอยู่ สี่สอง นะครับ คือไปเยือนเนี่ย เรา ไล่ตีเสมอนะครับ สามสาม นะครับแล้วก็ นัดที่ เตะในปีสองพันยี่สิบสามนี่นะครับเราบุกไปชนะหนึ่งประตูสองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับ ไล่เรียงผลงานของนิวคาสเซิล ในห้าเกมหลังเนี่ยครับ เสมอวิลล่า ศูนย์ศูนย์ โดยที่วิลล่าเนี่ยเจอใบแดง ในการไปทำ professional foul นะครับ แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยกำลังจะหลุดไปแล้วนะครับก็ ถูกตัดเกมนะครับ แล้วก็ในช่วง อุ่นเครื่อง pre-season เนี่ยนะครับผลงานไม่โอเคเลยนะครับ แพ้แอตเลติกเนี่ยคาบ้าน ศูนย์สอง นะครับแล้วก็เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้อาร์เซนอล สามสอง นะครับและอีกเกมหนึ่งนะครับก็แพ้คู่ต่อสู้ไปในเกม pre-season นะครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ผมลืมไปว่าเป็นทีมไหนนะครับ ส่วน liverpool เองเกมเป็นทางการในพรีเมียร์ลีกเราชนะบอร์นมัธ สี่สอง นะครับแล้วก็ในการชิง trophy ถาด การกุศล Charity Shield เนี่ยเราก็เสมอในเกมกับพาเลซ สองสอง แล้วก็ดวลจุดโทษแพ้ไปนะครับ แล้วเราก็ เล่นกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ย สองเกมนะครับโดยเกมช่วงหัวค่ำเนี่ยชนะ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เกม ที่ เน้นนักเตะตัวจริงนะครับเราชนะสามต่อสองนะครับ สังเกตว่าเกมรับเนี่ยเสียประตูตลอดเลยนะครับแล้วก็ ใน เกมที่ไปเล่นที่โยโกฮาม่านะครับ เจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ก็ ชนะไปหนึ่งต่อสามนะครับ นี่คือผลงาน ห้าเกมของทั้งสองทีมนะครับโดยเอาเกม pre-season มาพิจารณาด้วยนะครับ line up จะวาง line up ต่างกันนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยจะเล่นระบบ สี่สามสาม นะครับ liverpool เนี่ย จะเล่น สี่สองสามหนึ่ง นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่น ของนิวคาสเซิลในเกมออกสตาร์ทที่ไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้ว เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับนิกโป๊ปเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเป็นลิฟาเมนโตกับทริปเปีย นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นฟาบินแชร์กับแดนเบิร์นนะครับ ในแดนกลางสามตัวเนี่ยก็เป็น ซันโดรโตนาลีแล้วก็โชลินตันนะครับนี่คือตัวที่ต้องจับตามองมากๆของกลางชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็บรูโน่กิมาไลส์เนี่ยนะครับผมมองว่า กองกลางคือตัวขับเคลื่อนสำคัญของ นิวคาสเซิล แนวรุกก็เป็น แฮร์รี่บรานแล้วก็แอนโทนีอีลังกาซึ่งโอ้โหเร็วจูดจาดมากนะครับแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับ จังหวะช่วงต้นเกมนะครับอีลังกาเนี่ยหลุดเดี่ยวไป แต่ก็ยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูนะครับ เนี่ยนี่คือชุดผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างจาก ผู้เล่นชุดนี้เท่าไหร่นะครับเพราะดูแล้วเนี่ย ยังไม่มีอีซักแน่ๆนะครับอีซักเนี่ยดูเหมือนจะแตกหักกับทางนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่า จะจบยังไงแล้วแต่นะครับส่วน liverpool เองน่าจะออกสตาร์ทด้วยอาริซงเบเกอร์นะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ย จากข่าวนี้ เจเรมี่พิมปง มีอาการเจ็บ hamstring ก็ถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แน่นอนนะครับต้องหาตัวแทนนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัวแทนเนี่ยมีตัวเลือกหลายตัวเลยนะครับ โซโบก็เล่นได้โจนส์ก็เล่นได้นะครับวาตารุแต่วาตารุนี่ไม่ work และเห็นชัดเจนนะครับก็ไม่น่าจะใช่แล้วหรือโจโกเมสนะครับแต่โจโกเมสเนี่ย ยังไม่น่าจะพร้อมนะ เด็กใหม่เร็วนี่ ก็สามารถเล่นได้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ คิดว่า ในเกมนี้น่าจะเอาตัวที่มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณภาพดีไม่ดีอาจเห็นโซโบเล่นแบ็คขวานะครับหรือเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับในมุมมองผม แล้วก็คู่เซนเตอร์ก็เป็นอีบูกับกัปตันฟานไดค์นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายเคอร์เคสก็ ไม่มีปัญหาที่จะลงได้นะครับ ถ้าโซโบไปเล่นแบ็กขวา ก็แน่นอนนะครับเพราะคู่กลางเนี่ยก็น่าจะเป็น กราฟกับแมกกานะครับ แต่ว่า ถ้าไม่เอาโซโบไปเล่นแบ็กขวาเนี่ยครับ ก็ต้องมาลุ้นแล้วครับว่ากราฟเนี่ยจะจับคู่กับ แมกกาหรือจับคู่กับโซโบนะครับ ถ้าจะเอาทั้งสามตัวลงเล่นเนี่ย ก็มีทางเดียวนะครับเอาโซโบเนี่ยไปเล่นแบ็คขวานะครับซึ่งก็เคยเล่นมาแล้วนะครับแต่ผมมองว่าโอกาสที่จะเป็นโจนส์เยอะกว่าในแดนบนเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าเป็นโมฟอเรนเวียสแล้วก็โคดี้กักโบเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าสุดเลยก็เป็นเอกิติเก้นะครับก็น่าจัดตัวตามนี้ ผิดเพี้ยนไม่เท่าไหร่ผมคิดว่า ก็มีปรับก็คือ double pivot นะครับเบอร์หกคู่นะครับแล้วก็ พิมปงนะครับเอาใครเล่นแทนนะครับแต่ดูได้เลยนะครับว่าเกมนี้เดือดแน่ๆนะครับเพราะกรณีของอิซักนี่แหละนะครับที่จะเป็น จุดเลยเป็นมูลเหตุเลยของความเดือดของเกมนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ปกติกองเชียร์ของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็โอ้โห จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับเข้มข้นดุเดือดนะครับเกมนี้เนี่ยจะทวีความเดือดขึ้นไปอีกนะครับ liverpool เนี่ย จะสภาพจิตใจแกร่งเพียงพอหรือเปล่าในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โกงความตายนะครับด้วยการส่งนูนเยส ลงไป สร้างปาฏิหาริย์นะครับยิงสองประตูนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เราจะต้องเจอเกมที่มันปะทะกันหนักนะครับอย่างโชลินตันนะครับโตนาลี่ แล้วก็กิมาไลส์นะครับที่เป็นแดนกลางแล้วก็ต้องโฟกัสไปที่โชลินตันดีๆเลยนะครับ ไอเนี่ยเล่นบอลหนักแล้วกรรมการเนี่ยมักจะไม่ค่อยแจกใบอะไรให้ด้วยนะครับ เนี่ย จับตาดูนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยตัวรุกโอ้โห มีทั้งกอร์ดอนแล้วก็อีลังกานะครับ ความเร็ว สร้างปัญหาให้ liverpool มาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าฟานไดนี่เนี่ย เคยโดนใบแดงจากการเนี่ย ไป ชิงดักฟาว แล้วก็ เจอกฎด็อกโซนะครับโดนแบนไปหนึ่งเกมนะครับนี่แหละจาก Professional Foul นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือการจัดการแนวรับของเรามันยังมีปัญหาอยู่นะครับ เนี่ยเรื่องนี้ดูว่าอาร์เนอร์เนี่ยนะครับจะกำชับแล้วก็ปรับกันยังไงนะครับ ในแดนกลางเนี่ยเชื่อว่ามีแลนกราเฟนแบกแน่ๆนะครับหนึ่งตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จับคู่กับกราเฟนแบกเนี่ยจะเป็นใครนะครับจะเป็นแมกกาหรือเป็นโซโบนะครับโซโบเนี่ยได้ความเร็วแล้วก็การการครอบคลุมพื้นที่นะครับ แต่โซโบเนี่ยอาจจะถูกส่งไปยืนแบ็คขวาก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะปรับยังไงนะครับเกมรุกนะครับที่เป็นห่วงก็คือ ด้วย นักเตะที่ตัวไม่ใหญ่อย่างโฟลเนี่ยนะครับแล้วเจอเกมหนักที่คู่ต่อสู้เล่นหนักแล้วก็ กรรมการก็มักจะมองไม่เห็นซะด้วยนะครับแล้วก็ไอเกมที่ผ่านมาเนี่ยที่บุกไปเยือน แอสตันวิลล่านะครับ เป็นเกมที่โอ้โหเล่นนอกเกมกันให้เห็นหลายจังหวะเลยนะครับ Simon Hooper เนี่ย ก็ดูเหมือนจะปล่อยให้เล่นหนักด้วยนะครับอันนี้นะครับ ต้องจับตามองมากๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับในแนวรุกเนี่ยสี่ตัวบนเนี่ยผมมองว่าเป็นที่คาดหวังได้ อิกิติเก้ ฟลเวียส โมโคดิกาโปนะครับแล้วก็ การยิงไกลจากแถวสองตอนนี้เนี่ยครับดูมีบทบาทในส่วนนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่า จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ น่าจะ มีผลกับ เกมที่เราไปเยือนนะครับ ถ้าจะเก็บชัยชนะออกมาได้เนี่ยนะครับ ในสี่ตัวนี้นะครับต้องโชว์ผลงานได้ดีแล้วก็นักเตะที่ ไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาจำเป็น ก็ต้องมีคุณภาพเพียงพอแต่ผมเชื่อว่า ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยไม่น่าจะออกสตาร์ทด้วยวาตารุนะครับเพราะวาตารุเนี่ยมันไม่มีความคล่องตัว ไม่น่าจะเล่นกับ ตัวรุกที่เร็วๆของนิวคาสเซิลได้นะครับ เนี่ย ที่จับตามองมากๆเลยผมใส่ดอกจันไว้เยอะๆเลยนะครับในการทำสคริปต์เนี่ยนะครับคือการตัดสินของ Simon Hooper กับ John Brook นี่แหละครับ เพราะไอ้เกมที่ผ่านมาเนี่ยผมไปดูในเกมที่ แอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดบ้าน รับนิวคาสเซิลโอ้โหปล่อยเกมมากนะครับอ่ะทีนี้ คู่อื่นนะครับเวสต์แฮมจะเตะกับเชลซีเป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับแล้วก็แมนซิตี้เจอท็อตแนมสเปอร์นะครับก็หวังว่าแบงค์สามารถ ไปตัดแต้มแมนซิตี้ของเป๊ปได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย แนวรุกเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยนะครับโอ้โหดูน่ากลัวจริงนะครับ แล้วก็บอร์นมัธเจอวูฟนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ด เจอวิลล่า ทีมน้องใหม่เจอกันเองนะครับเบอร์ลี่เจอซันเดอร์แลนด์นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเจอทีมน้องใหม่อีกทีมหนึ่งก็คือลีดส์ยูไนเต็ดนะครับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นคริสตัลพาเลซเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอืมเป็นทีมที่ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันเจอไบรตันนะครับ แล้วก็ คู่ดึกของวันอาทิตย์ก็เป็นฟูลแลมเจอแมนยูนะครับ ส่วน liverpool เองก็ต้องไปเล่นในวันจันทร์นะครับนี่คือภาพรวมๆสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่ง เป็นเกมที่โอ้โหต้องบอกตรงว่าต้องลุ้นหนักๆเลยนะครับแล้วเตะดึกมากนะครับ ในคืนวันจันทร์ เตะตีสองโอ้โห แม่เจ้า อ่ะแต่ว่าก็ อดหลับอดนอนแล้วกันผมก็คงจะนอนสว่างแหละครับวันนั้นครับ สวัสดีครับ